ว่ามันคนละอย่างเลยไง
อืมเปรียบเทียบอันนี้
เฮ้ย เอ้ย
อันนี้ปิดหน่วยออก
แม่น
คัดหน่วยออก
ที่เขามันดีอย่างเลย
หน่วยสิใหญ่แล้ว
อืม
บาดนี้ทลายนี่บ่ทัน
ไม่ได้แกะ
บ่ทันได้แกะบ่ทันได้ปิดหน่วย
ท่านได้แกง ไว้บ่ได้ดอกแต่ว่ามันต้องเด็ด
คนละรุ่นเลยครับนี่
ไปไหนไปไหนลูกค้าบ่ต้องใจเด้อเว้ย
ว้ายว้ายว้ายผู้ใด
เป็นไงเป็นไง
ผู้ใดอยากกินหลายได้กินน้อยๆเด้อ
แม่น
ไว้บ่ได้ดอก
ให้อยากกิน
เอ้ย
กินน้อยๆ
เย้
สุดยอดเลย
นี่พี่นี่
บาฮีเหลืองครับนี่
แม่นมันต้องปิดออก
บาฮีเหลือง
ปิดกับหมุนสิเนี่ยพี่นี่เด้อปิดเด้อปิดกับทำมันลายกับปิดกับหมุนเอาแต่ว่าเอาไปผัดแกงก็อร่อยตัวนี้มันมันแน่นไปเอาพยายามมันพุ่นพุ่นสอนหูดอกแบบที่ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววิธีการหมุนเอา
อ๋อเราเราเลือกดูตรงไหนมันแน่นๆครับถ้ามันแน่นปุ๊บเราก็หมุนออกอย่างนี้ครับ
อืม
อย่าให้มันเปิดเปิดช่องไฟครับเปิดช่องไฟอย่างนี้หมุนออกเลยครับแล้วมันก็จะอ้วนกัน
โอ้ย
นี่ครับ
โอ้ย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 
นี่ครับ ไม่ไม่ได้เสียดายครับ
ทลายนี่ทลายนี่ยังบ่ทันได้
สวยงาม อ่า
ตกแต่ง
แต่งเนาะบ่ทันได้แต่งลูก
มาได้แต่งครับแล้วพี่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 
นี่ส่วนทลายนี่แต่งแล้ว
ครับ
ว้าย
ลูกนี่คนละเรื่องเลยครับ
บ่ไหวดอกต้องเด็ดแล้วหามทีทีตัว
โอ้โหสุดยอดเลยครับเจ้าของสวนอยู่ไสน้อบ่ทันตื่นบ่
เออโอ้ยอันนี้บ่ทันเด็ด
อันนี้ทลายนี่บ่ทันแต่งเดี๋ยวสิแต่งมื้อนี้ล่ะนี่ <laughs> เพราะว่า
เออ
นี่ผมจะเปรียบเทียบให้เบิ่งครับนี่นี่ทลายนี่บ่ทันแต่ง
บ่ทันแต่งสิซ้ำประมาณนิ้วก้อย
แต่ว่าทลายนี่แต่งแล้วครับนี่
ถ้าลายที่แต่งแล้วใหญ่กว่า
ครับ ตัวนี้ก็แต่ง
อ่า
นิ้วโป้ง
บ้างไม่แต่งบ้าง
ใหญ่กว่านิ้วโป้งถ้า
อ่า
แมน
แต่งแล้ว
นี่นี่นี่
ถ้าบ่ทันแต่งซ้ำนิ้วก้อย
เหรียญสิบเหรียญสิบเอาไปเบิ่งเบิ่ง
บ่มีเหรียญ
นี่
ถ้าถ้าแน่นก็แต่ง
ใหญ่แล้วบ่
แมนถ้า
ถ้าแต่งแล้วเหรียญห้า
แมน
เอ้
น่ะเท่ากับเหรียญห้า
เราจะไม่เสียดายครับเพราะว่าขืนเสียดาย
โอ้ยมันใหญ่แล้วตัวหน่วยใหญ่แล้วตัวนี้
อืมแต่ว่าถ้ายังไม่แต่งนี่ไงเหรียญบาทยังใหญ่กว่าเลย
อ่า แมน
เอ้
<laughs> นั่นเหรียญบาทยังใหญ่กว่านั่นเออ
ตัวนี้เรียนไหนก่อนนี่ โอ้ยถ่วมแล้ว
คนละเรื่องเลย
อืม
เป่าแต่งออก
มาคักแท้เนาะ
มาคักแท้เนาะ
เอ้ยเดือนใดนี่ได้ซิมตัวนี้
หนึ่งมกรา กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา
โอ้ยอีกสองเดือนทนตัวนี้
เออ ครบร้อยห้าสิบหมื่นพอดีเลย
สามเดือน
อย่างนี้ไม่ต้องแต่งเพราะว่ามันมันอันดีแล้ว
ครับ
ถ้ามันแน่นอย่างนี้เราก็บิดได้ครับ บิดออกเพื่อให้มันรวมๆกัน
โอ้ย
เดี๋ยวครบ ร้อยห้าสิบมื้อเดี๋ยว
เอามาชิมกัน
พาท่านผู้ชมนะครับมาชิมนำกัน
โอ้ยงามเลย โอ้ยยายเฮามาเห็นยาย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
ยายบอกว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
แต่นายตัวมันลูกแฝดจังสิเอาออกเลยบ่
มา เอาออกเลยแมน